เลยฮะใครมาเมื่อวานด้ยครับนีเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะผมใครใครมาวันนี้วันแรกขอดูมือหน่อยได้ไหมครับผมมาวันแรกผมครับโอ้โหเต็มเลยใครก็มาวันแรกใครใครมากับแฟนบ้างแฟนแฟนอยู่บนเวทีเฮ้ยอ้าวล้วคนไหนเนี่ยคนไหนครับปล่อยเลยเนี่ย คนบนเวทีน่าจะมีแฟนหมดแล้วนะหรือว่ามีแฟนคลับนว่าจะบอว่าตัวเองมีแฟนอยู่บนเวทีเรามาเรามาฟที่เดนเนยนาะนี่โว้คนเยอะมากเอามีคนทำ powerbang ตกคนแคทวอล์มนะฮะให้ตาเขาแดน อา,อาพี่นัทนัทจะพูดอะไรเมื่อกี้ <c oughs> พ,กพูดอะไรต่อแฟนๆนี่เป็นแ, <c oughs> แต่หน้าสองแล้วใช่หรือเครับใช่ครับเขาสตรมากสุดยอดก็เมื่อกี้เพลงที่เราใช้าสาวเช็คกันไปมันเพลงดาวเดิมน,นะได้ของที่ศิลปินสุดหล่อหล่อมากเลยนะคุณเตอเขาไม่อยู่แล้วลเขาอยู่อยู่อยู่ห้ามหายมีเรื่ออะไรอยู่ใช่ไหมอยู่อยู่อยู่แล้วผม เพลงเดิมของพี่เมียวเล็กนั่นเองวันนี้วันที่2ก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษมากกว่าวันแรกเนาะทำไมครับปีครับเพราะว่าเราจะโชว์ไม่เหมือนเดิมใช่เมื่อวานเนี่ยโชว์ไปประมาณอ่า50กว่าเพลงได้ครับวันนี้ประมาณ280ครับผมครับปี้ที่พูดออกมาเนี่ยครับถามนักดนตรีก่อนมึงก้องนิดตีดนติีขึ้นแล้วตอนนี้วันนี้พร้อมหนักมากหนักมากใช่ใช่วันนี้พร้อมขึ้นกว่าเดิมมันขึ้นกว่าเดิมนะมันขึ้นกว่าเดิมครับแล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษด้วยทำไมฮะวันนี้วันอะไร ่วันแห่งความรักใช่วันแห่งความรักสำหรับใครที่มาวันนี้วันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาพิธีการนิดนึงการแนะนำตัวเราเริ่มจากคนที่อายุน้อยสุดเลยแล้วกันนะครับผมไม่เล่นแล้วนะโอเคสวัสดีครับตัวนี้ฮะ Here we go สวัสดีครับพวกเราโกลว์ผมบางโคลนโกลว์นะ เพียโคเวอร์ครับอาชีโคเวอร์ครับอังเปาโคเวอร์ครับสดใสสดใสเลยสดใสสดใสอ่ะต่อไปครับสดาวๆดีกว่าเบลลิสครับนักนำตัครับขอทราบสวัสดีค่ะพวกเราเบลลิสแต่มีใครชื่ออะไรบ้างครับนะครับตัวไล่มาเลยครับอ๋อสวัสดีสวัสไรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไอซ์เฟลิสค่ะสวัสดีค่ะเจ้าหญิงเฟลิสนะคะสวัสดีค่ะชาริสเฟลิสค่ะสวัสดีค่ะพิมเฟลิสค่ะสวัสดีค่ะชิซี่เฟลิสค่ะอันนี้ก็สาวไปสวยแล้วเรามาชาวร้องมาดีกว่าครับคุณเพิร์ทครับสวัสดีครับเพิร์ทเฟลิสเนส <c ig les> <c oughs> มากเต้นพลิวมากน่าจะแบบว่าหลังจากนี้คือการที่จะเห็นเขาร้องเนี่ยยากละเพราะว่าเขาเจอตัวตนที่เาที่แท้จริงของเขาละใช่แล้วก็มีคนหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ผมมากนะฮะใครฮะเขาลีอยู่ท่านี้เลยนะผมเห็นกวะตอร์นี่เขาเก็บดูเริ่มไม่รู้เป็นยังไงขอจบตรงพอแล้วเมื่อวานที่สัมภาษณ์เพื่อนบอกว่าอยากอยู่กับพี่วินเพราะว่าพี่วินไม่ต้องเต้นใช่ทะลกเมื่อวานเป็นไง ผมเห็นมีคนไปตัดในเอกแล้วก่อนหน้านี้ประมาณสามสี่เดือนผมได้พูดไว้ในสัมภาษณ์ใช่ไหมว่าถ้าจะเลือกสเตจขออยู่กับใครมผมบอกอย่างแรกเลยผมอ,อน้องๆใบแบนด์กังเกอร์กรุ๊ปนี่อาจจะไม่ใช่ทางอ,อยากจะมากับพี่วินเพราะว่าแกงน่าจะลอยไปรอบๆเป็นแขกลงมาเราแบบสบายใช่ไหมสุดท้ายเป็นไงเลือกกิชีวิตเปลี่ยนเลยแคว่งวงเลยจริงมีเธอตัวเองแล้วใช่เลยนะวินวินเป็นทวินนี่คือตั้งเยอะเหมือนกันนะ เออคนนี้อะไรแปลกๆกูหมยใช่ใช่ใช่ก็เป็นวินเฟลิสครับเฮ้ยมาเปียเีมม่้ยเรเห็นไหมวาูกโกับรตายอะไรไปใหม่นะเราจะได้นับโตต่อไหมต่อเราเปลี่ยนต่อไปคนนี้ดูเ่มวินครับครับผมสวัสดีครับผมวินนะครับสนใจกับวินเฟสนซได้ไหมคะ

พ่อเงเหนียวเลยมึงทักกูใช่ไหมใช่เมื่อกี้กูไม่ได้ยกหรอเป็คิดกูไม่ได้เรียกเอาเป็นคิดไม่เรียกอ่ะเปคิดอ่ะไม่ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดเมื่อกี้มันแปัญหามันถามว่ามันถามว่าเมื่อกี้คนที่เต้นนั้น่ารักไหมช่น่ารักไหม่ะเฮ้ยอาเจี้ยจัดอาเฉยอยู่น้วเหรอกูงี้เลยเหรอดูดีมีสไตล์ดูดีมีสไตล์เอาไปต่อครับไปต่ออ่ะต้องโค้นครับครับสวัสดีขอบคุณครับสวั วันนี้น้องพีคขึ้นเพราะว่าพิมพิล้วนะเออครับผมวันนี้เขาหล่อเหล่านะเฮ้ยแต่ว่ามันก็ยังมีเท็กเจอร์ที่เมื่อวานอะโดนน้อยเยอะก็เลยเปลี่ยนทรงผมนะก็เปลี่ยนเป็นอีกสีนึงจริงเมื่อวานเหมือนพิมพิลวันนี้เหมือนหมาป่าเลยนะนั่นนะเฮ้ยโคตรโงเลยเว้ยตีมาอีกไหมอ่ะมีโฟลนะครับก็ต้องมีคนนี้ครับอ่ะเจอครับคุณครับครับผมสวัสดีครับผมชิมนานะครับ ไม่มีไม่มีเป็นลิไม่มีเขาไม่ไดอยางได้าเดทีก่อนได้เอาไปาบได้เขาเป็นอะดีมากะูเป็นตัวใหญ่มากูเลยเหลือบอะนต่อไปครับท่านประธานครับครัผมเชิญครับ ผมวินตองตีนะฉันไ้ฟิลเลนฟิเลื้อรื้อนต้องจิ้วิ่อเลื้กับเอาทั้งตัวดันยังกัมไม่อยู่เลยน่าเข้าใจมากเลยทีนีรอจะกระเด็นตัวเองได้นะฮะไปต่อเลยครับสวัสดีครับผมเรลสครับ ร้อ้มันงกันรอมาดีรออ่ะดี้มาอาบร์บอรบโอ้โหรู้ใช่ไหมว่าปวหละงอายุไม่มีปวดจริงไปอายุไม่มีจริงโอเคต่อไปครับสวัสดีครับผมลอนนะครับผมสวัสดีครับอ่ะดดี้มา3 2 1สอาบยได้มา ขนาดแน่น <cents input> ักด <p> ้ยเอาไว้อาให้ค oh ิว oh. ก hey, hey, <g ab> ันเองให้คิวกันเองถามแก๊สร้านบ้างเลยเอาพิลุกไปใหม่ไปซาวดอว์หนึ่งตุ้ยทีครับพวกเราจสเปอร์เด็กเสือมีใครบ้างไงไล่ไล่มาไหนครับผมสวัสดีครับจูเจสเปอร์ครับสวัสดีครับบูเจสเปอร์ครับสวัสดีครับเซนต้เจสเปอร์ครับสวัสดีครับปอนเจสเปอร์ครับ เอ้ยไปเสียงนุ่มยังเลยฮะโอ้ยแศร้าอีกนะนะโดนหลับไปอ่ะสุดท้ายครับวิลเลจูนโดสวัสดีครับพวกเราไร่แคนครับสวัสดีครับคีเรมไร่แคนครับสวัสดีครับผมด้วยไล่แคนครับสวัสดีครับนายตู้ไร่แคนครับเดี๋ยวผมไล่แคนครับสวัสดีครับนัยไล่แคนครับ คุณวิ่เลี่ยมครับหลายๆคนเขาคาดหวังกับคุณในวันนี้มากๆเลยนะฮะคาดหวังเรื่องอะไรคาดหวังอะไรคาดหวังเรื่องว่าวันนี้อาจจะต้องมีคนมาเชียร์คุณหรือเปล่ามีนะคุณพ่อคุณแม่ก็มาอ๋อเป็นคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายไหนนะฮะตลอดดูๆกันไปอ๋อเราดูดูๆกันไปจะเลยสองวันที่ลุลลลลลกันลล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 ่ลล่ลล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 ลใครหรือเปล่าครับผม บ้านถงเลขาแถวนี้หรือเปล่าครับผมไปได้ไปได้ไ้้ต้องไปายยยกันโอ้เอ้าครับผมวันนี้วันที่งแล้วครับๆเป็นยังไงบ้างทุกคนติ่นเต้นกันอยู่ไห้ยครับผมกินหนอดแล้ติ่นเต้นกันไปดิับตื่นเต้นดิตื่นเต้นอยู่แล้วตื่เต้นมันไม่เสียงดูไม่ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากมากเลยครับนี่ตื่นเต้นจริงๆราคิดวันที่สองเราต้องทําให้เต็มที่กว่าเดิมครับใช่วันที่สองก็ต้องวีความสนุกมากขึ้นกว่าเดิมเจมินายได้เต็มคอมมาอย่างดีเอาจริงก็เอ่อเรียกว่าอะไรหลายๆคนที่เอ่อมาดูวันแรกเราไม่อยากให้สปอยคนที่เอ่อยังยังไม่ได้มาดูนะเพราะว่าเอ่อมีอะไรให้เซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายนะครับใช่ใช่ผมว่าบ้างกว่าวันนี้เป็นไงข้านที่สองนะครับพี่น้องโอ้ครับก็ตื่นเต้นมากเลยครับจริงๆวเราก็ เพว่าเียมุกใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูครับอ่าแล้วพี่เพิร์เป็นไงบงครับพี่เฟิครับเป็นไงบ้างเตรียมตัวเป็นไงครับสำหรับวันที่สโอ้โอย่างดีเลยครครับอย่างดีอยี่างดียครับอย่างดีครับอย่างดีออย่างดีอย่างดีคอนเสิร์ตมันดีอยู่แล้วไงอ่าแ่ทเราก็ดีลยแล้วสาวๆบ้างเฟยนี่เป็นวันที่องลงนเารู้สึกยังไงบ้าง แตงรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยค่ะแล้วพี่เจย์คิดว่าไงล่ะคะอ๋อพี่ว่าเชลซีรู้จะโยนกันไปเรื่อยๆงี้เลยค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าแตงคับก็บางคนยังไม่ได้ดูเมื่อวานแต่มาวันนี้วันแรกก็ตื่นเต้นอย่างทำให้พี่เยดีที่สุดคนที่มีสาระแต่ที่สําคัญคือทุกคนเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วก็เตรียมใจดูผู้ร้ายให้พร้อมนะคะเพราะวันนี้พวกเราจะเต็มที่แน่นอนนะค่ะเพิ่งมาวันนี้เป็นวันแรกมั้เละ วันนี้เพิ่งมาวันแรกเลยวุ้มันเยอะนะฝั่นี้ก็เยอะฝั่งนี้ก็เยอะฝั่งนี้ก็เยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเตรียมตัวกันดีๆนะครับเดี๋ยวพวกเราทั้ง20คน26คนเนี่ยจะตั้งใจทำโชว์อย่างดีแน่นอนนะครับไม่แพ้วันแรกแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเตรียมตัวเข้าห้องน้ำหาอะไรกินเตรียมตัวให้ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกับพวกเราในโชว์เต็มครับได้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวก่อนนะเดี๋ยวเจอกันในรอบสุดท้ายแล้วเจอกัน Gracias.